อาเธอร์ชายวัย 65 ปีอดีตจิตแพทย์ ผู้เกษียณอายุนั่งอยู่ในมุมประจำของร้านหนังสืออิสระเล็กๆแห่งหนึ่งในย่านชานเมืองอันเงียบสงบของนิวยอร์กแสงแดดอ่อนๆยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ เข้ามาภายในร้านเผย ให้เห็นฝุ่นละอองเล็กๆที่ล่องลอยอยู่ในอากาศกลิ่นหอมของกระดาษเก่า และกาแฟจางผสมผสานกันอย่างลงตัวบรรยากาศภายในร้านเงียบสงบมี เพียงเสียงพลิกหน้ากระดาษและเสียงดนตรีคลาสสิกเบาๆที่เปิดคลอ อาเธอร์สวมแว่นสายตากรอบบางกำลังก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือเล่มหนาในมือเขาเป็นชายร่างสูงโปร่งแม้จะอยู่ในวัยเกษียณแล้ว แต่ก็ยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงทว่าแววตาของเขากลับฉายแววเศร้าสร้อยอยู่ลึกๆราวกับกำลังแบกรับความทรงจำอันเจ็บปวดเอาไว้หนังสือในมือของเขาคือวอลเดนของเฮนรีเดวิดทอโรเขาหลงใหลในวรรณกรรมคลาสสิกอเมริกัน และมักจะใช้เวลาว่างส่วนใหญ่กับการอ่านหนังสือที่ร้านนี้มันเป็นสถานที่ที่เขาพบความสงบ และได้ใช้เวลากับตัวเอง หลังจากที่เอเลนอร์ภรรยาผู้เป็นที่รักของเขาได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับเมื่อ 5 ปีก่อนเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยว และอ้างว้างแม้จะรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูง และครอบครัวแต่ก็ไม่มีใครสามารถเติมเต็มช่องว่างในใจของเขาได้ เอเวอร์ลินหญิงวัย 60 ปีอดีตครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ ในโรงเรียนมัธยมปลาย เดินเข้ามาในร้านด้วยท่าทางกระฉับกระเฉงเธอสวมชุดเดรสสีสันสดใสสวมทับด้วยเสื้อคลุมผ้าลินินสีเบจใบหน้าของเธอยังคงดูอ่อนเยาว์ริ้วรอยแห่งวัยปรากฏ ให้เห็นเพียงเล็กน้อยดวงตาของเธอเป็นประกายสดใสรอยยิ้มของเธอดูอบอุ่น และจริงใจเธอมักจะแวะเวียนมาที่ร้านหนังสือแห่งนี้เป็นประจำ เพื่อเข้าร่วมกลุ่มสนทนาวรรณกรรมคลาสสิกซึ่งจัดขึ้นทุกๆ เย็นวันพุธเอเวอร์ลีนเป็นคนรักการอ่านตัวยง หลังจากเกษียณอายุ เธอก็อุทิศตนให้กับงานอาสาสมัครในชุมชน ทั้งยังเป็นสมาชิกกลุ่มละครเวทีท้องถิ่น และมีบทบาทสำคัญในการเมืองระดับท้องถิ่น เธอเป็นที่รู้จักในฐานะผู้หญิงเก่งมีน้ำใจ และเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง วันนี้เอเวอร์ลินมาถึงก่อนเวลานัดหมายเล็กน้อยเธอ จึงเดินดูหนังสือไปพลางพลางพลันสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นอาเธอร์ที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ในมุมประจำเธอจำเขาได้เขาเป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มสนทนาวรรณกรรม เพิ่งเข้าร่วมเมื่อเดือนที่แล้วเอเวอร์ลินรู้สึกสนใจในตัวเขาเป็นพิเศษ เพราะเขามักจะเงียบขรึม และไม่ค่อยพูดคุยกับใครเธอก้าวเข้าไปหาเขาอย่างลังเลก่อนจะเอ่ยทักทาย ด้วยน้ำเสียงสดใสสวัสดีค่ะคุณอาเธอร์วันนี้คุณมาเร็วจังนะคะ อาเธอร์สะดุ้งเล็กน้อยเขาเงยหน้าขึ้นจากหนังสือเมื่อเห็นว่าเป็นเอเวอร์ลินเขาก็คลี่ยิ้มบางๆ สวัสดีครับคุณเอเวอร์ลินเขาตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ ฉันชื่อเอเวอร์ลินค่ะเรียกฉันแบบนี้ก็ได้นะคะ เธอกล่าวพลางยิ้มกว้างฉันเห็นคุณอ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมชาติ อยู่สนใจเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคะ เธอถามพลางชี้ไปยังหนังสือในมือของเขา ครับผมชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมชาติ ปรัชญาแล้ว ก็ประวัติศาสตร์ เขาตอบ ฉันเองก็ชอบเหมือนกันค่ะ เอเวอร์ลินบอกพลางหยิบหนังสือเล่มหนึ่งบนชั้นมาเปิดดู โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของผู้คนมันน่าสนใจมากเลยนะคะ ที่ได้เรียนรู้ประสบการณ์ของคนอื่นๆ ทั้งสองเริ่มต้นสนทนากันอย่างออกรสพวกเขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือเล่มต่างๆ ที่เคยอ่านพูดคุยกันถึงเรื่องราวชีวิตประสบการณ์และมุมมองที่มีต่อโลกใบนี้แม้ว่า ทั้งสองจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่อาเธอร์และเอเวอร์ลินกลับพบว่าพวกเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันพวกเขามีความหลงใหลในวรรณกรรมเหมือนกัน ชื่นชอบการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเหมือนกันและต่างก็กำลังมองหาความหมายของชีวิต ในช่วงบั้นปลายเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนหนังสือเก่าๆที่ถูกเก็บไว้บนชั้น อาเธอร์พูดขึ้นมาในตอนหนึ่งของการสนทนาเต็มไปด้วยเรื่องราวไมล์แต่ไม่มีใครหยิบขึ้นมาอ่านเอเวอร์ลินมองเขาด้วยแววตาเห็นอกเห็นใจฉันเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะเธอบอกแต่ฉันก็พยายามหากิจกรรมใหม่ๆทำพบปะผู้คนใหม่ๆอยู่เสมอนะคะในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นไมค์ชายหนุ่มวัย 45 ปีเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียงในย่านนี้ก็เดินเข้ามาในร้านเขาเป็นชายร่างสูงใหญ่ใบหน้าคมคายดวงตาเฉียบคมไมค์เป็นสมาชิกประจำของกลุ่มสนทนาวรรณกรรมเช่นกันเขามักจะแต่งตัวเนียบ และดูภูมิฐานอยู่เสมอไมค์รู้จักกับเอเวอร์ลินมาหลายปีแล้วและทั้งสองก็สนิทสนมกันพอสมควร ไมค์เดินตรงเข้าไปหาเอเวอร์ลินและอาเธอร์เขายิ้มทักทายทั้งสองคนอย่างเป็นกันเองสวัสดีครับเอเวอร์ลินสวัสดีครับคุณอาเธอร์ไมค์แนะนำตัวกับอาเธอร์เอเวอร์ลินแนะนำทั้งสองให้รู้จักกันไมค์พูดคุยกับอาเธอร์สักพักก่อนจะหันไปชวนเอเวอร์ลินคุยเรื่องที่เขากำลังจะจัดขึ้นที่คฤหาสน์หรูของเขาในสุดสัปดาห์นี้มันจะเป็นงานเลี้ยงที่พิเศษมากเลยนะเอเวอร์ลินไมค์พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นผมเรียกมันว่า งานเลี้ยงแห่งการตื่นรู้มันจะเป็นการรวมตัวของผู้คนที่น่าสนใจจากหลากหลายวงการเราจะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในหัวข้อต่างๆรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์และเรื่องทางเพศด้วยเอเวอร์ลินขมวดคิ้วเล็กน้อยเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับหัวข้อสนทนาที่ไมค์กำลังพูดถึงฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับฉันหรือเปล่านะคะเธอบอกอีกอย่างฉันก็ไม่ค่อยชอบงานเลี้ยงที่มีคนเยอะๆเท่าไหร่ไมค์หัวเราะ ไม่ต้องห่วงหรอกเอเวอร์ลินมันจะไม่ใช่งานเลี้ยงที่น่าเบื่อแน่นอนเขาบอกแล้วผมก็อยากให้คุณไปจริงๆนะถือว่าไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆของผมบ้างไมค์หันไปมองอาเธอร์คุณเองก็ไปด้วยกันสิครับเขาชวนผมมั่นใจว่าคุณจะต้องชอบแน่ๆอาเธอร์ลังเลเขาไม่คุ้นเคยกับงานเลี้ยงประเภทนี้และเขาก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเข้ากับคนอื่นๆในงานได้หรือเปล่าผมไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่นะครับเขาบอกปัดอย่างสุภาพแต่ก็ขอบคุณที่ชวนนะครับมายังคงคะยั้นคะยอไปเถอะครับคุณอาเธอร์ถือว่าไปเป็นเพื่อนเอเวอร์ลินก็ได้เขาพูดผมรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังอาเธอร์หันไปมองเอเวอร์ลินเธอส่งยิ้มให้เขาราวกับจะให้กำลังใจไปด้วยกันเถอะค่ะคุณอาเธอร์เธอบอกฉันเองก็ไม่ค่อยรู้จักใครในงานเหมือนกันถือว่า เราไปผจญภัยด้วยกันนะคะ เมื่อถูกทั้งสองรบเร้าในที่สุดอาเธอร์ก็ใจอ่อนก็ได้ครับเขาตอบผมจะไปงานเลี้ยงกับคุณมายิ้มอย่างพึงพอใจเยี่ยมมากเขาบอกแล้วเจอกันวันเสาร์หน้านะครับเมื่อใกล้ถึงวันงานอาเธอร์เริ่มรู้สึกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆเขานอนไม่ค่อยหลับ และมักจะตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกสับสนเขาหวนนึกถึงอดีตนึกถึงชีวิตแต่งงาน ที่มีความสุขกับเอเลนอร์ภรรยาผู้ล่วงลับ เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุขมาโดยตลอดไม่เคยคิดฝันว่าจะต้องมาเข้าร่วมงานเลี้ยงที่แปลกประหลาดและเต็มไปด้วยผู้คนที่เขาไม่คุ้นเคยเช่นนี้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาตัดสินใจถูกหรือไม่ที่ตอบบทกลงคำชวนของไมค์และเอเวอร์ลินเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมองหาอะไรอยู่กันแน่ รู้เพียงแต่ว่าเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ซ้ำซากจำเจและโหยหาบางสิ่งบางอย่างที่จะมาเติมเต็มช่องว่างในจิตใจบางที งานเลี้ยงนี้อาจเป็นโอกาสให้เขาได้พบเจอสิ่งใหม่ๆได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นหรืออย่างน้อยมันก็อาจช่วยให้เขาได้หลุดพ้นจากความเหงาและความเศร้าที่เกาะกินหัวใจมานานหลายปีในขณะเดียวกันเอเวอร์ลินเองก็กำลังเตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยง เธอเลือกชุดอย่างพิถีพิถันพยายามหาชุดที่ดูดีและเหมาะสมกับงานเธอรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้พบปะผู้คนใหม่ๆแต่ก็อดกังวลไม่ได้ว่างานเลี้ยงนี้จะออกมาเป็นอย่างไร เธอไม่เคยเข้าร่วมงานเลี้ยงที่เปิดเผยเรื่องเพศอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้มาก่อนและเธอก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะรู้สึกไม่กับบรรยากาศในงานหรือไม่ เธอหวังว่าอย่างน้อยเธอจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้คนที่น่าสนใจและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองและผู้อื่นเธอยังแอบหวังว่าเธอจะได้ใช้เวลากับอาเธอร์มากขึ้นเธอรู้สึกผูกพันกับเขาอย่างประหลาดแม้จะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน เธอรู้สึกว่าเขามีบางอย่างที่พิเศษเขามีความลึกซึ้งและน่าค้นหาเธออยากจะรู้จักเขาให้มากกว่านี้และบางทีงานเลี้ยงนี้อาจเป็นโอกาสให้เธอได้ทำความรู้จักกับเขามากขึ้นในค่ำคืนของงานเลี้ยงอาเธอร์และเอเวอร์ลีเดินทางมาถึงคฤหาสน์ของไมค์พร้อมกันทั้งสองรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเมื่อก้าวเข้าไปในบ้านพวกเขาก็ต้องตะลึงกับความหรูหราอลังการของสถานที่ คฤหาสน์หลังนี้ตกแต่งอย่างวิจิตรจงประดับประดาไปด้วยงานศิลปะราคาแพงและเฟอร์นิเจอร์หรูหราแสงไฟสลัวๆและเสียงดนตรีคลาสสิกที่คลอเบาๆยิ่งเพิ่มบรรยากาศที่ดูลึกลับและน่าค้นหา ผู้คนในงานล้วนแต่งกายอย่างหรูหราและมีระดับส่วนใหญ่เป็นคนในแวดวงสังคมชั้นสูงทั้งนักธุรกิจศิลปินนักการเมืองและคนดังอาเธอร์รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยที่ต้องอยู่ในสถานที่ที่หรูหราเช่นนี้ เขาไม่คุ้นเคยกับบรรยากาศแบบนี้และเขาก็ไม่รู้ว่าจะวางตัวอย่างไรเอเวอร์ลินเองก็รู้สึกประหม่าไม่แพ้กันแต่เธอก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติคุณอาเธอร์คะฉันว่าเราไปหาอะไรดื่มกันก่อนดีไหมคะเธอบอกพยายามชวนเขาคุยเพื่อคลายความกังวลครับดีเหมือนกันเขาตอบทั้งสองเดินไปยังโต๊ะเครื่องดื่มที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลากหลายชนิดให้เลือกเอเวอร์ลินเลือกแชมเปญ ในขณะที่อาเธอร์เลือกวิสกี้ทั้งสองดื่มเครื่องดื่มของตัวเองเงียบๆโดยไม่รู้ว่าจะเริ่มบทสนทนากันอย่างไรไมค์เดินเข้ามาทักทายทั้งสองเป็นยังไงบ้างครับเขาถามหวังว่าพวกคุณคงจะชอบงานเลี้ยงของผมนะที่นี่สวยมากเลยค่ะเอเวอร์ลินตอบแต่คนเยอะไปหน่อยฉันรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยค่ะไมค์หัวเราะไม่ต้องห่วงหรอกครับเดี๋ยวพวกคุณก็จะชินไปเองเขาบอกผมจะแนะนำให้พวกคุณรู้จักกับเพื่อนๆของผม ไมค์พาอาเธอร์และเอเวอร์ลีนไปแนะนำให้รู้จักกับแขกคนอื่นๆ ในงานอาเธอร์ได้พูดคุยกับนักธุรกิจคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในธุรกิจเทคโนโลยี เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ๆ ในโลกดิจิทัล และการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเขายังได้พูดคุยกับศิลปินหญิงคนหนึ่งที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะแนวแอบสแตรก เธอเล่าให้เขาฟังถึงแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะ และมุมมองของเธอที่มีต่อโลกใบนี้อาเธอร์รู้สึกทึ่งกับเรื่องราว และประสบการณ์ของผู้คนที่เขาได้พบเจอ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีผู้คนที่มีความคิดและความสามารถหลากหลายเช่นนี้อยู่ในสังคมเดียวกันกับเขาเอเวอร์ลินเองก็ได้พูดคุยกับคนหลายคน เธอได้พบกับนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีคนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมทางเพศมาอย่างยาวนานเธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาความรุนแรงในครอบครัว และการล่วงละเมิดทางเพศที่ผู้หญิงหลายคนต้องเผชิญ เธอยังได้พูดคุยกับนักเขียนบทละครชื่อดังที่เล่าให้เธอฟังถึงกระบวนการสร้างสรรค์บทละครและความท้าทายในการทำงานในวงการละครเวทีเอเวอร์ลีนอรู้สึกประทับใจกับความมุ่งมั่นและความคิดสร้างสรรค์ของผู้คนที่เธอได้พบเจอเธอรู้สึกว่าตัวเองได้เปิดโลกทัศน์ใหม่และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย นี่เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เธอบอกกับอาเธอร์ในตอนหนึ่ง ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้มางานเลี้ยงแบบนี้ อาเธอร์พยักหน้าเห็นด้วยผมก็เหมือนกัน เขาบอก แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดไว้ตอนแรก คุณคิดว่าไงบ้างคะกับเรื่องการแลกเปลี่ยนที่ไมค์พูดถึง เอเวอร์ลีนถามอย่างอยากรู้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อาเธอร์ตอบผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน แต่ผมก็เปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เอเวอร์ลินยิ้ม ฉันก็เหมือนกันค่ะ เธอบอก ฉันคิดว่ามันน่าสนใจดีที่จะได้สำรวจความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ดูบ้าง ในขณะที่งานเลี้ยงดำเนินไปอาเธอร์และเอเวอร์ลินก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้น พวกเขาพูดคุยกันอย่างออกรสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องหนังสือดนตรีศิลปะการเมือง และปรัชญาชีวิต พวกเขาหัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกันและแบ่งปันความรู้สึกนึกคิดของกันและกันอย่างเปิดเผย พวกเขารู้สึกเหมือนได้รู้จักกันมานานหลายปีทั้งๆที่เพิ่งพบกันได้ไม่กี่เดือน ผมรู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับที่คุณชวนผมมางานนี้ อาเธอร์บอกกับเอเวอร์ลีนในตอนหนึ่งผมไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้ถ้าไม่มีคุณ เอเวอร์ลินยิ้ม ฉันเองก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกันค่ะ เธอบอก ฉันรู้สึกดีใจมากที่เราได้มาที่นี่ด้วยกัน เมื่อถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย ไมค์ก็ประกาศให้ทุกคนทราบถึงกิจกรรมพิเศษที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ผมขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมการเดินทางแห่งการตื่นรู้กับผม เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังและชัดเจน นี่จะเป็นประสบการณ์ที่พิเศษสุดที่จะช่วยให้ทุกท่านได้สำรวจความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง และเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆในความสัมพันธ์ ผู้ร่วมงานต่างส่งเสียงฮือฮาด้วยความตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็น อาเธอร์และเอเวอร์ลินมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจพวกเขาไม่แน่ใจว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นที่แผ่ซ่านไปทั่วห้องไมค์อธิบายว่ากิจกรรมนี้จะเกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนคู่สนทนา โดยที่ทุกคนจะต้องจับคู่กับคนอื่น ที่ไม่ใช่คู่รักหรือคู่สมรสของตัวเอง และใช้เวลาอยู่ด้วยกันตามลำพัง เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความรู้สึกกันอย่างลึกซึ้ง นี่เป็นโอกาสที่ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ไมค์กล่าว และอาจค้นพบความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆ ที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน อาเธอร์รู้สึกหัวใจเต้นแรง เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องมาเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้เขามองไปรอบๆห้องเห็นผู้คนมากมายที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับแนวคิดเรื่องการแลกเปลี่ยน นี้เป็นอย่างดีเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนนอก เป็นคนที่หลงเข้ามาในโลกที่ไม่รู้จักแต่เมื่อเขามองไปที่เอเวอร์ลิน เขาก็เห็นแววตาที่มุ่งมั่นและกล้าหาญของเธอ เรามาลองดูเถอะค่ะ เธอกระซิบ ถือว่าเป็นการผจญภัยครั้งสุดท้ายของเรา อาเธอร์พยักหน้าอย่างช้าๆ เขารู้สึกขอบคุณที่มีเอเวอร์ลินอยู่เคียงข้าง เขาไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอย่างไร ถ้าต้องเผชิญกับสถานการณ์นี้เพียงลำพังทั้งสองจับคู่กับคนแปลกหน้าตามที่ไมค์กำหนด อาเธอร์ได้คู่กับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า โซเฟียเธอเป็นศิลปินสาวสวย ที่มีเสน่ห์เธอฮาวเข้ามาหาเขาด้วยท่าทางมั่นใจยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณอาเธอร์ เธอกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฉันชื่อโซเฟียค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ เขาตอบรู้สึกประหม่าเล็กน้อยทั้งสองถูกพาไปยังห้องส่วนตัวที่เงียบสงบ ที่พวกเขาจะสามารถพูดคุยกันได้อย่างเป็นส่วนตัวเมื่ออยู่ตามลำพัง กับโซเฟียอาเธอร์ก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มบทสนทนากับเธออย่างไร โชคดีที่โซเฟียเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับงานเลี้ยงนี้ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร ผมรู้สึกก่อสับสนนิดหน่อยครับ อาเธอร์ยอมรับ ผมไม่เคยมางานเลี้ยงแบบนี้มาก่อน โซเฟียยิ้ม ฉันเข้าใจค่ะ เธอบอกตอนแรกฉันเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แต่พอได้ลองเปิดใจดูฉันก็พบว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เธอชวนเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องงานศิลปะ ความฝัน และความสัมพันธ์ตลอดการสนทนาโซเฟียพยายามที่จะสัมผัสตัวเขาอย่างแนบชิด และส่งสายตาเชิญชวนแต่เขาก็พยายามที่จะรักษาระยะห่าง และพูดคุยกับเธออย่างสุภาพ ในขณะเดียวกันเอเวอร์ลินก็กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันเธอได้คู่กับชายคนหนึ่งชื่อโรเบิร์ต เขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จเขามีท่าทางที่มั่นใจและพูดจาฉะฉาน โรเบิร์ตพยายามที่จะหว่านเสน่ห์ใส่เอเวอร์ลีน และชวนเธอคุยเรื่องความสัมพันธ์แบบเปิดเขาแสดงความสนใจในตัวเธออย่างชัดเจน และพยายามที่จะชักชวนให้เธอลองมีประสบการณ์ใหม่ๆ ร่วมกับเขา เอเวอร์ลินรู้สึกอึดอัดกับท่าทีของโรเบิร์ต เธอพยายามที่จะปฏิเสธเขาอย่างสุภาพแต่เขาก็ยังคงตื้อเธอไม่เลิกในที่สุด เมื่อการแลกเปลี่ยนสิ้นสุดลงอาเธอร์และเอเวอร์ลินก็กลับมาพบกันอีกครั้ง ทั้งสองมีสีหน้าที่เหนื่อยล้าและสับสน คุณเป็นยังไงบ้างคะเอเวอร์ลิน ถามอาเธอร์ด้วยความเป็นห่วงผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ เขาตอบ ผู้หญิงที่คู่กับผมเธอพยายามจัดเกินเลยกับผมนะครับ เอเวอลินถอนหายใจ ฉันก็เหมือนกันค่ะ เธอบอก ผู้ชายที่คู่กับฉันเขาพยายามจะชวนฉันไปต่อกับเขานะคะฉันรู้สึกแย่มากเลย ทั้งสองตัดสินใจที่จะออกจากงานเลี้ยงและกลับไปพักผ่อนที่บ้านของตัวเองระหว่างทางกลับ อาเธอร์และเอเวอร์ลินพูดคุยกันถึงความรู้สึกของพวกเขาที่มีต่องานเลี้ยงและประสบการณ์การแลกเปลี่ยนที่ผ่านมา ผมคิดว่าผมเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมไมค์ถึงจัดงานเลี้ยงแบบนี้ขึ้นมา อาเธอร์พูดด้วยน้ำเสียงที่ขมขื่น เขาแค่ต้องการหาคู่นอนใหม่ๆ เท่านั้นเอง เอเวอร์ลินพยักหน้าเห็นด้วย ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เธอบอก ฉันรู้สึกผิดหวังมากเลยนะคะ ฉันคิดว่างานเลี้ยงนี้จะเป็นโอกาสให้ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวเองและผู้อื่น แต่กลายเป็นว่ามันเป็นแค่งานเลี้ยงหาคู่ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง อาเธอร์มองไปที่เอเวอร์ลีนด้วยแววตาที่เศร้าสร้อย ผมขอโทษจริงๆนะครับ ที่เป็นต้นเหตุให้คุณต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เขาบอก ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณอาเธอร์ เอเวอร์ลินตอบ ฉันตัดสินใจเองที่จะมาที่นี่ ฉันไม่ได้โทษคุณเลย ทั้งสองเงียบไปสักพักก่อนที่อาเธอร์จะพูดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ผมก็ยังรู้สึกขอบคุณอยู่นะครับที่ได้มางานนี้กับคุณ เขาบอก อย่างน้อยผมก็ได้เรียนรู้ว่าความสัมพันธ์แบบแลกเปลี่ยน นี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการจริงๆ เอเวอร์ลินยิ้ม ฉันก็เหมือนกันค่ะเธอบอก ฉันคิดว่าฉันได้คำตอบแล้วล่ะว่าฉันต้องการอะไรในชีวิต เมื่อมาถึงบ้านทั้งสองก็กล่าวลา และขอบคุณกันและกันสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาอาเธอร์กลับมาถึงบ้านด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเขาเหนื่อยและสับสน แต่ก็รู้สึกขอบคุณอย่างบอกไม่ถูกเขารู้สึกขอบคุณที่ได้รู้จักกับเอเวอร์ลีน และได้เรียนรู้ว่ายังมีคนที่เข้าใจและเห็นอกเห็นใจเขาอยู่ เขารู้สึกขอบคุณที่ได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ และได้เรียนรู้ว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆนั้น มีอยู่จริงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการก็ตาม ในขณะเดียวกันเอเวอร์ลีนก็กลับมาถึงบ้านด้วยความรู้สึกที่คล้ายคลึงกันเธอรู้สึกขอบคุณที่ได้รู้จักกับอาเธอร์ และได้เรียนรู้ว่ายังมีคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงมากกว่าแค่เรื่องเซ็กเธอรู้สึกขอบคุณที่ได้ทบทวนตัวเอง และค้นพบว่าสิ่งที่เธอต้องการจริงๆในชีวิตคืออะไรหลังจากค่ำคืนนั้นอาเธอร์และเอเวอร์ลินก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอ พวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิทกัน และมักจะใช้เวลาว่างด้วยกันพวกเขาไปเดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยกัน ไปดูหนัง ด้วยกันไปทานอาหารเย็นด้วยกันและพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในทุกๆ เรื่องพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกันเป็นคนที่คอยให้กำลังใจ และสนับสนุนกันในทุกๆสถานการณ์แม้ว่าทั้งสองจะไม่เคยพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ ในเชิงชู้สาวอย่างชัดเจน แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นพิเศษ และลึกซึ้งยิ่งกว่าคำว่าเพื่อน พวกเขาต่างก็รู้สึกขอบคุณที่ได้พบกัน และได้เรียนรู้ว่าความรัก และมิตรภาพนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในวัยหนุ่มสาว หรือวัยชราหลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ของอาเธอร์และเอเวอร์ลินก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาต่างก็รู้สึกสบายใจและเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่ด้วยกันพวกเขาหัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกัน และแบ่งปันความฝันและความกลัวของกันและกัน พวกเขาเติมเต็มช่องว่างในชีวิตของกันและกัน และกลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของกันและกันวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะริมแม่น้ำฮัดสัน อาเธอร์ก็หยุดเดินและหันไปมองเอเวอร์ลีน เอเวอร์ลินครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกคุณ เอเวอร์ลินมองเขาด้วยแววตาที่สงสัย มีอะไรเหรอคะ เธอถามอาเธอร์สูดหายใจเข้าลึกๆ ผมรู้ว่าเราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน เขาบอก แต่ผมก็รู้สึกผูกพันกับคุณอย่างมาก ผมรู้สึกว่าคุณเป็นมากกว่าเพื่อนเป็นคนที่ผมไว้ใจ และสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง ผมรักคุณนะครับ เอเวอร์ลินน้ำตาคลอด้วยความตื้นตันใจ ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ เธอบอก ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบกับความรักอีกครั้งในวัยนี้แต่คุณก็ทำให้ฉันเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ทั้งสองโผเข้ากอดกันอย่างอบอุ่น ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามของสวนสาธารณะ และสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆ พวกเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และมีเพียงพวกเขาสองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น เคียงข้างกันและกันนับจากวันนั้นเป็นต้นมาอาเธอร์และเอเวอร์ลีนก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ในฐานะคู่รัก พวกเขาย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขาต่างก็รู้สึกขอบคุณที่โชคชะตาได้นำพาให้พวกเขามาพบกัน และได้มอบโอกาสให้พวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งแม้จะอยู่ในวัยเกษียณแล้วก็ตาม ทั้งสองได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความรัก และมิตรภาพนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและมันสามารถเยียวยาบาดแผลในจิตใจ และเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตได้อย่างแท้จริงเรื่องราวของอาเธอร์และเอเวอร์ลินกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย พวกเขาได้แสดงให้เห็นว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข และไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็สามารถพบกับความรักและความสุขได้เสมอหากคุณเปิดใจและกล้าที่จะก้าวเดินต่อไป หลายปีผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ที่คฤหาสน์ของไมค์อาเธอร์และเอเวอร์ลินยังคงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขความสัมพันธ์ของพวกเขายังคงแน่นแฟ้น และเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจพวกเขามักจะใช้เวลาว่างด้วยกัน เดินเล่นในสวนสาธารณะอ่านหนังสือด้วยกันและพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในทุกๆ เรื่องพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกัน เป็นคนที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนกันในทุกๆสถานการณ์ วันหนึ่งขณะที่อาเธอร์และเอเวอร์ลินกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ที่ร้านหนังสือเจ้าประจำพวกเขาก็ได้พบกับไมค์โดยบังเอิญไมค์ดูแก่ลงกว่าครั้งล่าสุดที่พวกเขาพบกันมากริ้วรอยบนใบหน้าของเขาดูชัดเจนขึ้น ผมของเขาเริ่มบางลง และเปลี่ยนเป็นสีเทาดวงตาของเขาดูหมองหม่นและไร้ประกายไมค์เดินตรงเข้ามาหาอาเธอร์และเอเวอร์ลินเขายิ้มทักทายทั้งสองอย่างเป็นกันเอง สวัสดีครับอาเธอร์เอเวอร์ลินไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สบายดีกันไหม เขาถาม สวัสดีค่ะคุณไมค์พวกเราสบายดีค่ะ เอเวอร์ลินตอบ แล้วคุณล่ะคะสบายดีไหม ผมก็เรื่อยๆครับ ไมค์ตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูเหนื่อยล้า ธุรกิจก็ไปได้ดีแต่ผมก็รู้สึกเหนื่อยๆกับชีวิตเหมือนกัน อาเธอร์มองไมค์ด้วยแววตาที่เห็นอกเห็นใจ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เขาถาม คุณดูไม่ค่อยมีความสุขเลย ไมค์ถอนหายใจ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาตอบ ผมมีทุกอย่างที่ผมต้องการแล้วทั้งเงินทอง ชื่อเสียงและอำนาจแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่า ผมรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว เอเวอร์ลินมองไมค์ด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเธอรู้สึกเห็นใจเขาแต่เธอก็รู้สึกโกรธเขาเช่นกันที่เคยหลอกลวงเธอและอาเธอร์ ฉันคิดว่าคุณคงต้องทบทวนตัวเองแล้วล่ะค่ะ เธอบอกว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ ไมค์พยักหน้า ผมรู้ครับ เขาบอก ผมรู้ว่าผมทำผิดพลาดไปหลายอย่าง ผมพยายามที่จะชดเชยสิ่งที่ผมทำ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง อาเธอร์วางมือบนไหล่ของไมค์เบาๆ ทุกคนเคยทำผิดพลาดทั้งนั้นแหละครับ เขาบอก สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และพยายามแก้ไขมันให้ดีที่สุด คุณพูดถูกครับ ไมค์บอก ผมต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดและเริ่มต้นใหม่ ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ เอเวอร์ลินบอก ทุกคนมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไมค์ยิ้มให้กับทั้งสอง ขอบคุณนะครับ เขาบอก ขอบคุณที่ให้คำแนะนำและกำลังใจกับผม ไม่เป็นไรค่ะ อาเธอร์บอก เราทุกคนต่างก็ต้องการกำลังใจกันทั้งนั้นแหละครับ หลังจากวันนั้นไมค์ก็พยายามเปลี่ยนแปลงลงตัวเอง เขายุติงานเลี้ยงทั้งหมดและเริ่มหันมาให้ความสนใจกับงานการกุศลมากขึ้น เขาบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลต่างๆ และช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้เขายังพยายามสานสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง และครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เขาใช้เวลาอยู่กับลูกๆ และภรรยามากขึ้น และพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆ ด้านแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงของไมค์จะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต เขารู้ดีว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เขาก็มุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จ หลายปีผ่านไปไมค์กลายเป็นคนใหม่ เขาดูมีความสุขและสดใสมากขึ้น เขากลายเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เขากลายเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับคนรอบข้าง และเป็นที่รักใคร่ของทุกคนเรื่องราวของไมค์กลายเป็นบทเรียนให้กับผู้คนมากมาย มันแสดงให้เห็นว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไม่ว่าจะเคยทำผิดพลาดมามากแค่ไหนก็ตาม สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด และพยายามแก้ไขมันให้ดีที่สุด อาเธอร์และเอเวอร์ลินยังคงเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของไมค์อยู่ห่างๆ พวกเขารู้สึกยินดีที่เห็นไมค์กลายเป็นคนที่ดีขึ้น และพวกเขาก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงนั้น พวกเขายังคงติดต่อกับไมค์อยู่เสมอ และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็กลายเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืน เรื่องราวของอาเธอร์เอเวอร์ลีนและไมค์เป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ๆ เสมอไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่หรือเคยผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งสำคัญคือเราต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้จากความผิดพลาด และก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความหวังและความมุ่งมั่น